ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ กับผมธีรัจชัย พันธุมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับในเกี่ยวกับมาตรา 6 ที่มีการแก้ไขถึงอำนาจหน้าที่ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งอยู่ภายใต้บังคับของบัญชาของนายกรัฐมนตรี กรณีนี้ที่มีการแก้ไขก็คือและกฎหมายอื่นๆในส่วนของอนุ กฎหมายอื่นๆนะในส่วนอนุ2ดูแลควบคุมกำกับปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจซึ่งปฏิบัติการตามมวลกฎหมายวิธีพิจารณาและกฎหมายอื่นๆนี่คือเรื่องการกำกับดูแลการทำงานของตำรวจ แต่ท่านไปตัดเรื่องของกฎหมายอื่นๆกฎหมายอื่นๆนอกจากวิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายอื่นๆถ้าตีให้กว้างก็คือหมายถึงกฎหมายฉบับนี้ด้วยครับ คือกฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับนี้นะครับ เป็นกฎหมายที่จะต้อง มีการกำหนดของโครงสร้างการบริหารของตำรวจ และสิ่งที่มากำกับที่เขียนไว้ชัดก็คือ อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี ในการ ทางกฎหมายปกครองนะครับ อำนาจมีสองอย่างคืออำนาจบังคับบัญชากับอำนาจกำกับดูแลอำนาจบังคับบัญชามีอำนาจที่แก้ไขคำสั่งปลดย้ายต่างๆได้มีอำนาจลึกซึ้งซึ่งเป็นอำนาจที่แข็งมาก สามารถทำได้ต่อผู้ใต้บัญชาได้ตลอด แต่อำนาจกำกับดูแลจะทำอะไรต้องมีกฎหมาย บัญญัติให้ทำจึงจะทำได้ ดังนั้น กรณีอย่างนี้ที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีมาใช้อำนาจบังคับบัญชาตำรวจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง เนื่องจากองค์กรตำรวจนั้น ไม่ควรที่จะเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หลักสำคัญของตำรวจก็คือหนึ่งจะต้องมีความเป็นกลางทางการเมือง จะต้องมีการกระจายอำนาจ จะต้องมีภาระรับผิดชอบและโปร่งใสและลดความเป็นทหาร แต่กฎหมายฉบับนี้ ระบุให้นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารฝักใฝ่การเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐประหารหรือฝ่ายสสฝ่ายรัฐบาลมาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงตำรวจ แล้วถามว่าถ้าตัวนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีหรือคนใกล้ชิดนายกรัฐมนตรี พวกรัฐมนตรีกระทำผิด ถามว่าตำรวจจะกล้าไปดำเนินคดีไหมเพราะเขาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง เพราะเขาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะครับ ดังนั้นกรณีอย่างนี้มันไม่เป็นกลางทางการเมือง ประเทศญี่ปุ่นครับ เขามีคณะกรรมการระดับชาติมาตัวกลั่นกรองคล้ายๆกตช.ของเราแต่มีอำนาจในการกลั่นกรองนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะสั่งการโดยตรงมายังตำรวจได้ จะมีคณะกรรมการที่เป็นนโยบายของเขานะครับเป็นคนที่จะคอยมีนโยบายไปยังตำรวจเอง นะครับเขาเรียกว่าประธานกรรมการรัฐมนตรีแห่งรัฐคณะกรรมการมี5คนมาจากตัวแทนประชาชนมาจากฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเท่ากัน แล้วก็สั่งการมายังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ใช่นายกรัฐมนตรีสั่งการโดยตรง ในส่วนท้องถิ่น ญี่ปุ่นยังมีผู้ว่าการจังหวัดมาจากการเลือกตั้ง มีคณะกรรมการปลอดภัยสาธารณะจังหวัดคณะกรรมการ 3-5 คนกำกับดูแลและสั่งมายังสำนักงานใหญ่ตำรวจประจำจังหวัด มี2ทางครับตำรวจประจำจังหวัดนั้นมี2ทางมีทางท้องถิ่นประชาชนโดยตรงอีกทางระดับชาติมาโดยตรงตำรวจของประเทศญี่ปุ่นจึง คำนึงถึงประชาชน และรับใช้ประชาชน แต่ตำรวจของไทยครับ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง ผมถามว่าตำรวจจะกล้าไปเอาประชาชนไหมครับจะไปอยู่ข้างประชาชนก็ต้องอยู่ข้างนายกรัฐมนตรี กรณีมีม็อบขึ้นมา ถ้ามีความขัดแย้งรัฐบาลเราจะเห็นอย่างง่ายดายก็คือมีตำรวจไปปราบม็อบ และทำสิ่งที่ไม่ชอบธรรมมากมายมหาศาลในกรณีที่มีม็อบปี 6364 นี่คือความไม่เป็นกลางทางการเมืองขององค์กรตำรวจ และองค์กรตำรวจนั้น ควรจะมีการลดความเป็นทหาร ของเรา สายบังคับบัญชายาวเหยียดเหมือนทหาร มียศมีตำแหน่งเหมือนทหารหลายประเทศเขามีตำแหน่งแต่ไม่มียศ แต่ของเราพยายามทำตำรวจขึ้นไปเวลารัฐประหารทีหนึ่งเป็นกองทัพหน่วยที่4บกเรืออากาศและตำรวจหน่วยที่4จริงๆเขาต้องแยกนะครับตำรวจต้องมีความเป็นพลเรือนนะครับ มาตรา6นี่เป็นตัวบอกเลยว่า กฎหมายอย่างนี้ไม่ได้มีการปฏิรูปอะไรเลยเป็นการรวบอำนาจส่วนกลาง ใหญ่โตมโหฬารไปสู่นายกรัฐมนตรีถ้าเป็นช้าง ไม่ใช่ช้างที่แข็งแรงนะครับแต่เป็นช้างที่เป็นมะเร็ง เป็นช้างที่เป็นมะเร็งนะครับ ไม่สามารถรักษาใครได้ ตำรวจไม่สามารถยืนข้างประชาชนได้เพราะไม่มีอะไรยึดโยงจากประชาชนเลย เดี๋ยวพอถึงของกตช.นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเลยครับที่เป็นนโยบายซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็ทำให้กตช.นั้นง่อยเปี้ยเสียขานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเหมือนกัน ไปถึงกตล.คณะกรรมการตำรวจ นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานเหมือนกันครับ อะไรนักหนานายกรัฐมนตรีไปลงเอาทุกเรื่องกินรวบทุกอย่าง กฎหมายฉบับนี้เขาเรียกว่ากฎหมายปฏิรูปประเทศเหรอถึงมาเข้าสวด้วยสสด้วยในการที่จะมาผ่านแต่ผมดูแล้วไม่ใช่ปฏิรูปประเทศเป็นการปฏิรูปประเทศ คือรวบทุกอย่างไปสู่นายกรัฐมนตรีไม่มีกระจายไปสู่ประชาชน โครงสร้างการออกกฎหมายเราเป็นแบบนี้เหรอครับ เอาคนพวกตัวเองตั้งมาแล้วมาโหวตกฎหมายแล้วรวบอำนาจอยู่สู่นายกรัฐมนตรีทั้งหมดและตำรวจจะเป็นอิสระได้ยังไง การแต่งตั้งย้ายอยู่ที่กตรนะครับมีรอง5คนมีจเร1คน มีอำนาจ และโยกย้ายระดับผู้บัญชาการได้แต่ไปเขียนบอกว่าผู้บัญชาการในส่วนของตัวผู้บัญชาการสามารถแต่งตั้งรองได้ เมื่อตัวเองตั้งกตรตั้งผู้บัญชาการได้และรองผู้บัญชาการก็อยู่ในอำนาจของกตรคือนายกรัฐมนตรีและรองอีก5คนอธิบดีกรมตำรวจไอ้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นเอง กฎหมายอย่างนี้ไม่เคยนึกถึงประชาชนไม่อิงประชาชนและตำรวจจะรับใช้ประชาชนได้อย่างไร ผมเรียนว่าอำนาจหน้าที่มาตรา6นี่ผิดพลาดมากที่ไปโอนให้แก่นายกรัฐมนตรีและห้ามดูกฎหมายอื่นตามที่แก้ไว้ผมไม่เห็นพ้องด้วยอยากให้กรรมาธิการลองช่วยตอบให้ผมหน่อยนะครับว่าท่านกระจายอำนาจจริงไหมทำตามหลักตำรวจตามหลักสากลจริงหรือไม่ครับ
ครับ